สวัสดีครับผมหนุ่มชะโดป๊อกครับวันนี้มาเล่นเบ็ดเคาะนะครับ ตามห้วยนะครับเนี่ยไม่จำเป็นต้องเข้าฝายก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีบางปลาไม่เข้าฝายปลาอยู่ตาม ร่องๆ ป่านี่ครับป่ามายลาบป่า เป็นตามตอไม้นะครับนี่ครับอุปกรณ์ก็คือตะกัวเป็นเล็กๆตะขอเบอร์3เบอร์4นะครับแล้วก็ทุ่น นะครับทุ่นนี่ล็อกเลื่อนล็อกเอาเลยนะครับ ตั้งทุ่นเอาให้แตะๆหน้าดินสักหน่อยครับให้เหยื่อแตะๆหน้าดินสักหน่อย นะครับ ทำแรกเคาะแรงๆก่อนเลยนะครับ เคาะแรงๆก่อนเลย เพื่อเรียกปลานะครับเคาะแรงๆ พอหลังๆหน่อยก็เคาะเบาๆนะครับ พยายามขยับดึงทุ่นมาใกล้ๆตัวนะครับเคาะเบาๆหาจังหวะ มีเลือดหยอดเลือดก่อนได้นะครับนี่ครับ นะครับ เคาะไปตามจังหวะ เบาๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยว เข้ามาแล้วครับ ไปแล้ว มาอยู่ อุปสรรคนิดนึงครับ อุปสรรค ได้ตัวอยู่นะครับ นี่ครับ ใช้ได้ครับเนี่ย ครับ ได้ตัวอยู่นะครับ ต้องให้ไว ง่ายๆครับเคาะเคาะเคาะครับมีเลือดอ่อยหน่อยส่วนตะกัวนี่ตั้งให้ทุ่นมันลอยๆ สักนิดนึงพอครับ ใช้โทรศัพท์ถ่ายมัน ความจุมันเต็มไวครับนี่ครับ นี่นะครับ ตามคลองตามอะไรไม่ต้องเน้นเข้าฝายเท่าไหร่ครับช่วงนี้ ตามฝายคนเยอะ โรคก็เยอะด้วยครับช่วงนี้อันตรายครับ นะครับ ก็จะเห็นทุ่นนะครับมันก็จะปิ่มๆน้ำหน่อยนะครับ เคาะไปเรื่อยๆครับผม ได้หรือไม่ได้ตอนนี้ก็อย่าว่ากันนะครับลองทำตามดูครับนี่ครับ ลองทำตามดูครับนี่ครับวิธีเคาะนะครับเนี่ยเคาะไปเลยเคาะไปเรื่อยๆครับ เพื่อเรียก มันคิดว่าน้ำไหลครับคิดว่าน้ำไหลเป็นแหล่งน้ำไหลมันก็เข้ามาเราเข้ามาปุ๊บมาเจอเหยื่อ นี่ครับไปแล้วครับไม่ติดอีก โอเคครับเดี๋ยว สงสัยปลาไม่อยากเข้ากล้องงั้นก็ฝากด้วยนะครับลองดูครับวิธีท่านที่ยังไม่รู้นะครับท่านที่ยังไม่รู้ใช้เหยื่อตัวไหนก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องเหยื่อผมครับ ลองดูนะครับขอบคุณครับ